โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ unbox นี่เลย โอเค นี่สั่งมาจาก kinokuniya นะ โอเค เรามาแกะกันเลยว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนาะ โอเค ตื่นเต้นมาก โอเค มา คือบอกก่อนเลยนะว่า เราเราสั่งไปตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นะ คือรอของ สิบ วันเนาะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะ โอเค มาดูกันเลย ตื่นเต้นมาก โอเค เดี๋ยวเรามาแกะบับเบิ้ลกันเลยนะ เห็นข้างหลังก็ น่าจะรู้แล้วนะว่าเป็นเรื่องอะไร โอเค เรามาแกะกันเลย เฮ้ย อะไร ตื่นเต้นมาก โอเค โอเคครับผม เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่อง Tokyo Revengers นะ เป็นฉบับญี่ปุ่นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเอาบับเบิ้ลออกไปก่อน จะเป็นแบบฉบับปก Live Action เนาะ เป็นทั้งสี่เล่มเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนเลย โอเค ตื่นเต้น โอ้โอเค เสร็จแล้ว เนี่ยก็จะราคา เจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทนะ ค่าส่งก็ หกสิบ บาท โอเค ตื่นเต้นมาก เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่อง Tokyo Revengers นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย โอเค ปกนอกก็จะประมาณนี้นะ สวยงาม เก็บไว้ก่อน โอเค มีโปสการ์ดอะไรมาให้ด้วย นี่นะ โอ้โห สวยมาก เล่มแรก ในนี้จะมีทั้งสามปกเลยนะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูทีละปก ทีนี้ก็จะเป็นปก Live Action เนาะ เป็นเล่มหนึ่ง แล้วก็เป็นปก ปกขาว คืออันเนี้ยทั้งหมดที่เราซื้อมาคือมัน เจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทใช่ไหม มีสี่เล่มก็ตกเล่มละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเองนะ คือของไทยก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วอะ คืออันนี้ได้ทั้งสามปกเลยนะ ถ้าใครอยากเก็บสะสมก็ซื้ออันนี้ก็ได้นะ เราว่าคุ้มกว่า โอเค แล้วก็จะมีปกดำด้วยนะ ข้างในก็จะเป็นหนึ่งเดียว <laughs> ตื่นเต้นหล่น ดู อุ๊ย มีอะไรข้างในด้วย เหมือนเป็นอะไรอะ โฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยกระดาษดีมากนะของญี่ปุ่น อันนี้คือซื้อหนังสือญี่ปุ่นครั้งแรกเลยนะ โอเค เอามาเก็บกันก่อน ตื่นเต้นไม่ไหว แล้วปกสวยมาก คือได้ทั้งสามปกเลยนะ คือมันคุ้มมากจริงๆอะ โอเค เก็บก่อน คือมือเราสั่น มือเราสั่นมาก ของมาส่ง โอ้โห สวยมากนะ โอเค เรามาดูเล่มต่อไปกันเลย ตื่นเต้นมาก นี่นะ เล่มสอง นี่ฉบับแรกฉันก็จะมาวันไหนก็ไม่รู้นะของประเทศไทยเนี่ย อุ้ย สวยมาก โอ้โห ปกสีขาวนะ นี่เหมือนกันเลย ก็มีปกดำข้างใน คือมันคุ้มมากนะ ได้ถึงสามปก ได้สามปกจริงๆนะ แต่ของไทยเนี่ย ร้อยสามสิบบาท ได้แค่ปกเดียวนะ เป็นปกสีขาวนี่แหละ นี่ โอ้โห สวยมาก ข้างในมีอะไรไหม ไม่มีนะ มีกระดาษดีมาก รูปเล่มดีมาก เดี๋ยวเราไปเอาของไทยมาให้ดูเนาะ โอเค ของไทยก็จะประมาณนี้นะ คือรูปเล่มก็จะต่างกันนะ ของไทยมันจะใหญ่กว่า ตรงนี้จะยาวกว่าเนาะ แต่คุณภาพนี่ต่างกันเลยนะ ของญี่ปุ่นคือดีมาก เนี่ย ของไทยมันจะแบบกระดาษสากๆหน่อย โอเค แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องหมึกนะ เพราะเราอ่านเราชอบเนื้อหามันมากกว่า โอเค เรามาแกะเล่มต่อไปกันเลย เราเก็บเล่มสองกันนะ โอ้โห ตื่นเต้น ไม่ไหว ตื่นเต้นจริงๆอ่ะ คือมันเป็นเรื่องที่เราชอบไง เราก็เลยแบบตื่นเต้น เดี๋ยวให้ดูสันนะ อ๋อ สันก็จะประมาณนี้ อุ้ย สวยจริงๆ โอเค เดี๋ยวอ่านภาษา อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเลยนะ ซื้อมาเพราะมันสวยมาก โอเค สันก็จะประมาณนี้นะ โห สวยมาก นี่ โอ้โห ถ้าใครอยากได้ก็ ใครเป็นแฟนเรื่องนี้ก็ไปจัดกันนะ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทเองนะ ตกเล่มละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท โอเค เดี๋ยวเรามาดูเล่มสามกันเลย โอเค ปก สามปก โอเค ก็จะเป็นไมกี้เนาะ ใครแสดงเราก็ไม่รู้หรอก อุ้ย สวยมาก ไมกี้ ของไทยก็เขาเปิดพีแล้วนะ น่าจะส่งเดือนหน้ามั้งไม่รู้หรือว่าเดือนตุลานี่แหละ โอเค ปกเล่มสามก็จะประมาณนี้ประมาณนี้นะ คือเล่มไทยเนี่ย เล่มไทยนี่เราคือมีแค่เล่มสี่นะ เพราะเราซื้อมาต่อจากอนิเมะเนาะ เล่มหนึ่งสองสามก็ไม่ได้ซื้อ ตอนนั้นว่าจะซื้อแบบให้มันเป็นแบบปกขาวไง แต่ราคามันร้อยสามสิบก็เลยซื้อของญี่ปุ่นดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บกันก่อนเลย อุ้ยสวยมาก เพราะว่ามันคุ้มมากนะ ดีจริงๆ กระดาษก็ดี ได้ถึงสามปก ไม่เดี๋ยวใส่ปกนี้ก่อน โอเค โอเค ไมกี้ โอ้โห กระดาษดีจริงๆอ่ะ บอกเลย นี่เป็น ทาเคมิจิ นี่จะเป็นดาเคนนะ ใครแสดงก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่สี่มีอะไรไหม โอ้ย กระดาษดีมากอ่ะ กระดาษนี้ก็ดีนะ กระดาษ เอาของไทยมาดูก่อน ของไทยจะเป็นกระดาษยังไง นี่ก็จะเป็นแบบปกติทั่วไปเลยนะ ทำไมนี่มันแบบเล็กๆจัง เนี่ยนี่มันใหญ่ แต่กระดาษนี่คือแบบ หืม ดูปกข้างในมันคนละสีกันด้วยนะ เห็นไหม ของไทยกับของญี่ปุ่น นี่สีชมพู นี่สีแดงนะ โอเค ของไทยเอาไปก่อน อุ้ย ไม่ นี่ดาเคนนะ เมื่อกี้จะพูดว่าไดไมกี้ อุ้ย สวยมาก ดูสัน สวยจริงๆอ่ะ มาดูปกสีดำกันเลย คือแบบคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วอะ คือได้ถึงสามปกเลยนะ อุ้ย สวย โอเค ก็จะประมาณนี้ อันนี้มันคุ้มจริงๆนะ <laughs> มันคุ้ม คุ้มจริงๆอ่ะ คือไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วว่ามัน สุดยอด ก็สั่งก็ ก็รอหน่อยนะ รอสิบวันนะ สั่งจากคิโนะ โอเค มาใส่ ไว้ อุ้ย คือดีมากอะ คือมันดีมากอะทุกคน นี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะ โอเค นี่ ก็อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะโตเกียวรีเวนเจอร์อะไรประมาณนี้ โอเค ถ้าเก็บเคาน์เตอร์ก่อนนะ เรามาดูโฆษณาที่เขาให้มากัน อะไรเนี่ย เรื่องอะไรเนี่ย ประมาณนี้นะ เรื่องอะไรก็ไม่รู้ เก็บไปก่อน อุ้ย แล้วขาเราสั่นมาก ตื่นเต้นกับ นี้มากเลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ของเป็นโตเกียวรีเวนเจอร์ ปก live action เล่มหนึ่งถึงเล่มสี่ของฉบับญี่ปุ่นเนาะ ได้ถึงสามปกเลย โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะ ขอไปชื่นชมกับ ปก live action นี้ก่อน คือมันสวยจริงๆอ่ะ เนี่ย โอเค มันคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะ คือนานมากแล้ว โอเค บ๊ายบาย